ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันพฤหัสบดี วันที่ ยี่สิบสาม เดือนที่ เก้า ในหัวข้อเรื่อง พระพรของพันธสัญญาใหม่ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้พวกเขารู้ว่าความล้ำลึกนี้มีศักดิ์ศรีอุดมเพียงไรในหมู่คนต่างชาติ นั่นคือพระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พี่น้องคะ ถ้าคุณเคยไปอิสราเอลและเมืองเก่าของเยรูซาเล็ม คุณคงเคยได้ยินหรือไปเยี่ยมชมกำแพงตะวันตกหรือกำแพงร้องไห้ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวยิว ในขณะที่ผู้คนหลายพันคนจากหลากหลายเชื้อชาติมารวมตัวกันที่กำแพงร้องไห้ทุกปี เพื่อชื่นชมผลงานชิ้นเอกทางโบราณคดีนี้ คนอื่นๆเดินทางไปที่นั่นเพื่อพูดและท่องคำอธิษฐาน โดยหวังว่าคำอธิษฐานของพวกเขาจะได้รับคำตอบเร็วขึ้นที่สถานที่นี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ากำแพงร้องไห้เป็นสถานที่ทางศาสนาที่โดดเด่น แต่พระเจ้าไม่ได้อยู่ที่นั่นมากกว่าที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ในตัวคุณ ยกตัวอย่างเช่น บางคนถูกครอบงำโดยความคิดที่ว่า ถ้าพวกเขาอธิษฐานที่ภูเขาอธิษฐาน ป่า หรือกำแพงร้องไห้แล้ว พระเจ้าจะฟังพวกเขามากขึ้น ถ้านั่นเป็นความจริง พระเยซูก็คงสอนในเรื่องนี้ นั่นคือพระองค์จะทรงแนะนำให้เราอธิษฐานที่กำแพงร้องไห้ แต่พระองค์ไม่ได้สอนอย่างนั้น อัครทูตจะพูดอย่างนั้นเช่นกัน แต่พวกเขาก็ไม่ได้พูดอย่างนั้น อันที่จริงแล้วพระเยซูตรัสว่า เชื่อเราเถิด คงมีสักวันหนึ่ง ที่พวกเธอจะไม่ได้นมัสการพระบิดาทั้งที่ภูเขานี้ หรือที่เยรูซาเล็ม แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อคนที่นมัสการอย่างแท้จริง จะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ พระธรรมในข้อนี้เปิดเผยอยู่ในยอห์นบทที่สี่ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงข้อที่ยี่สิบสาม พี่น้องคะ การดลใจและพระพรของพันธสัญญาใหม่ อยู่ในหัวใจของคุณ สิ่งนี้อยู่กับคุณทุกหนทุกแห่งนะคะ ผ่านทางอัครทูตเปาโล พระวิญญาณได้เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับคริสเตียน ซึ่งเป็นความล้ำลึกที่ซ่อนไว้หลายยุค หลายชั่วอายุคน ความล้ำลึกนั้นคือ พระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี อยู่ในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่ง ข้อที่ยี่สิบหก ถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ด นี่คือนิมิตของพระเจ้า นั่นคือเหตุผลของพันธสัญญาใหม่ ดังนั้นทุกสิ่งที่คุณจำเป็นในชีวิตจึงอยู่ในพระคริสต์ และพระคริสต์ก็อยู่ในคุณ และการมีพระคริสต์ก็คือการมีทุกสิ่ง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจงมองเข้าไปในหัวใจของคุณ เพราะว่าคำตอบทั้งหมดอยู่ที่นั่น พระคริสต์สถิตอยู่ในหัวใจของคุณ คุณได้รับการอวยพรด้วยพระพรฝ่ายวิญญาณทุกประการในพระคริสต์แล้ว ลักษณะและธรรมชาติทั้งหมดของพระเยซูผู้เป็นมนุษย์ ทุกสิ่งที่พระองค์เป็นตัวแทน นั่นคือชีวิต ฤทธิอำนาจ ปัญญา พระบารมี พระสิริ และพระคุณ ล้วนอยู่ในตัวคุณ นี่คือพระพรของพันธสัญญาใหม่ สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระคริสต์ทรงสถิตอยู่ในตัวฉัน และพระองค์ได้มอบพระคุณและความสามารถ ในการครอบครองและปกครองในชีวิตให้แก่ฉัน พระคริสต์ในตัวฉันคือทุกสิ่ง พระองค์เป็นหลักประกันของฉัน สำหรับชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริ เจริญรุ่งเรือง มีชัย และมีคุณภาพ อธิษฐานเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า นิมิตที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคือในพันธสัญญาใหม่ ซึ่งกล่าวและเปิดเผยแก่เราในเช้าวันใหม่นี้ว่า ทุกสิ่งที่เราจำเป็นในชีวิตอยู่ในพระคริสต์และพระคริสต์อยู่ในเราในฐานะผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า และการมีพระคริสต์คือการมีทุกสิ่ง พี่น้องคะ วันนี้พระคำของพระเจ้าหนุนใจให้เรามองเข้าไปในหัวใจของเรา เพราะว่าคำตอบทั้งหมดอยู่ที่นั่น คือพระคริสต์สถิตอยู่ในหัวใจของเราในฐานะผู้เชื่อ เราได้รับการอวยพรด้านพระพรฝ่ายจิตวิญญาณทุกประการในพระคริสต์แล้ว เพราะว่าลักษณะและธรรมชาติทั้งหมดของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นมนุษย์ และทุกสิ่งที่พระองค์เป็นตัวแทน ไม่ว่าจะเป็นชีวิต ฤทธิอำนาจ ปัญญา พระบารมี พระสิริ และพระคุณล้วนอยู่ในฐานะของผู้เชื่อทุกคน และนี่คือพระพรของพันธสัญญาใหม่ พี่น้องคะ วันนี้พระคำของพระเจ้าหนุนใจแก่เราว่า เนื่องด้วยชีวิตของเราอยู่กับพระคริสต์ในสวรรคสถาน เราต้องให้ความคิดจดจ่อกับท่าทีของเราได้รับการกำหนดด้วยสิ่งที่อยู่เบื้องบน เราต้องให้คุณค่า ตัดสิน และพิจารณาทุกสิ่งจากมุมมองที่เป็นนิรันดร์และแบบสวรรค์ เป้าหมายและการแสวงหาของเรานั้นควรเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ ต่อต้านบาป และสวมใส่คุณลักษณะของพระคริสต์ พระคุณ ฤทธิอำนาจ ประสบการณ์ และพระพรฝ่ายวิญญาณล้วนอยู่กับพระคริสต์ในสวรรค์ พระองค์ประทานสิ่งเหล่านี้ให้แก่ทุกคนที่ทูลขอ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์